วันนี้ครูม่อนก็จะพาท่านผู้ชม มาติดตามและมาดูวิธีการป้องกัน การป้องกันไม่ให้ต้นทุเรียน ใบเหลืองใบร่วงนะครับแล้วก็มียอดพุ่งออกตลอดนะคลิปตรงนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในภาคเหนือและภาคอีสานที่ต้อง ปลูกทุเรียนในนอกเขตการปลูกทุเรียนและก็ อากาศหนาวเย็นนะครับเตรียมตัวสำหรับการที่ เราจะป้องกันและก็ทำให้ทุเรียนผ่านหนาวไป นั้นเราทำตั้งแต่ หลังจากออกพรรษามาแล้วส่วนใครที่ยังไม่ทำก็สามารถนำความรู้นี้ไปใช้ในการทำได้เลย นะครับอันดับแรกนั่นก็คือถ้าเราดูจากต้นลงมาจนถึง เนินดินตรงนี้นะครับ เราก็มีการ ขยายนะครับขยายเนินดินออกมาก็คือขยายโคกบริเวณ ที่ปลูกทุเรียนออกมาให้กว้างนั่นเองเพื่อที่จะ ขยายรากของทุเรียนให้ออกมาหากินไกลๆ กับอันที่สองที่จะให้ สังเกตดูก็คือ การปกคลุมหน้าดินนะครับการปกคลุมหน้าดินนั้นก็จะมีการปกคลุมอยู่ สองชั้นนะครับท่านผู้ชม ด้านล่างนี้เราก็จะปูด้วยขี้ไก่แกลบนะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้เศษวัสดุ ที่เป็นเปลือกข้าวโพดยอดข้าวโพดที่เหลือใช้จากการเกษตรท่านมีอะไรก็ใช้อันนั้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นชั้นของสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือหญ้านั่นเองหญ้าเหล่านี้ก็จะอยู่รอบๆนะครับบริเวณที่เป็น เนินดินที่เราขุดเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะดูรกนะครับในสายตาของท่านผู้ชม ปัจจัยสำคัญที่สุด ที่เกี่ยวข้องกับ ทุเรียนในหน้าหนาวนั่นก็คือน้ำนั่นเองเนื่องจากว่าช่วงฤดูหนาวนี้มันเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ น้ำก็จะขาดแคลนทั้งน้ำในดินเองและก็น้ำในอากาศเวลาลมพัด หรือลมกันโชกมา มันก็จะทำให้น้ำในดินนะครับน้ำ ที่ใบ เกิดการระเหยออกไปมากเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำที่จะเข้ามานั้นก็มีน้อย นะครับก็คือฝนมันไม่ตกเมื่อเป็นเช่นนี้ การเกษตรของเราหัวใจก็คือน้ำนะครับใครที่ไม่มีระบบน้ำก็ต้องแก้ไขให้มีระบบน้ำนะครับ มันถึงจะรอด หรือถ้าหากว่าไม่มีระบบน้ำท่านก็รดน้ำเพิ่มเติมและก็ขยายวงกว้างออกไปนะครับเพื่อให้ได้เพื่อให้น้ำ ได้เพื่อให้รากนะครับได้รับน้ำมากขึ้นนั่นเอง เสร็จแล้วสำหรับใครที่มีระบบน้ำ เราก็จะให้น้ำนานขึ้น มากขึ้นนะครับในลักษณะนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องให้บ่อยขึ้น นอกจากนี้ ก็คือการมีพืชพี่เลี้ยงเช่นพืชอวบน้ำตระกูล กล้วยนะครับ หรือพืชพี่เลี้ยงอย่างอื่นนะครับช่วยบดบังแสงและป้องกันไม่ให้น้ำเกิดการระเหยจนถึง หญ้าบริเวณผิวดินก็เช่นเดียวกันเราจำเป็นต้องรักษาหญ้าช่วงมกรากุมภามีนาเมษาเอาไว้อย่าตัดนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็ติดความสวยงามจนลืมถึงว่า หญ้าเหล่านี้ถ้ามันปกคลุมเรียบร้อยแล้วมันก็จะทำให้อุณหภูมิของ พื้นดินนั้นลดลง หนึ่งถึงสอง องศาก็จะทำให้น้ำระเหยได้ช้าลง นะครับก็ปลูกข้าวโพดนะครับแซมในระยะ แซมในสวนทุเรียนลักษณะนี้นะครับก็ เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ต้นของเรียนต้นทุเรียนของเรานั้นอยู่รอด การป้องกัน นะครับในวิธีดังกล่าวนี้ก็จะเป็นการวิธีที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้น ปัญหาทุเรียนเล็กผ่านหนาวผ่านร้อนได้หรือไม่นั้นมักจะเกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีเท่านั้นพอระบบรากมันแข็งแรงเรียบร้อยแล้วต้นแข็งแรงเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะหมดไป การป้องกันนั้นสำคัญกว่าการรักษา นะครับ ก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับนะครับสิ่งสำคัญก็คือรักษาใบไว้ให้ดีอย่าให้ใบร่วงถ้าใบร่วงจนหมดต้นแล้วก็แสดงว่าระบบรากของเรานั้น ใช้การไม่ได้แล้ว อันนี้น่าเป็นห่วง นะครับ